อยากดูหนังผ่านจอโปรเจคเตอร์ แต่ที่บ้านไม่มีพื้นหลังสีขาว ถ้ามีฉากหลังโปรเจคเตอร์ภาพจะชัดแบบนี้ ไปดูกันเลย ตอนนี้เนี่ยมีโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แต่ผนังบ้านเป็นไม้ หรือว่าผนังบ้านเนี่ยไม่ใช่สีขาว ผนังบ้านไม่เรียบ ผนังบ้านไม่สวย เอาฉากฉายภาพโปรเจคเตอร์อันนี้ไปใช้ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ กว้างมากเลย จะมีสองด้านนะ ด้านหนึ่งจะเป็นแบบเงาแบบนี้ จะออกแบบสีขาวๆนะครับ ส่วนอีกด้านนึงจะเป็นแบบสีเทานะครับ เอาด้านเงาๆสีขาวๆหันออกมานะ เดี๋ยวผมจะติดที่ผนังตรงนี้นะครับ เขามีตีนตุ๊กแกแถมมาให้แล้วนะครับ ลอกแผ่นกาวออก จะมีกาวเหนียวแบบนี้ แปะลงไปด้านหลังได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะ เขามีแถมมาให้เยอะ ติดแผ่นกาวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลงไปตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ฉากโปรเจคเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปิดไฟนะ พอปิดไฟปุ๊บนะครับ มองเห็นได้ชัดขึ้นเลย เดี๋ยวลองเปิดหนังสักเรื่องหนึ่งโอ้โห นี่ครับ โอ้โห จอใหญ่ภาพชัดเลยนะ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์รุ่น HY สามร้อย นะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะ ตรงนี้ปรับความคมชัดได้นะครับ หมุนได้ อันนี้เป็นทางด้านล่างเครื่องนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบสายแจ็คหูฟัง ช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบสายไฟนะครับ มาพร้อมรีโมทคอนโทรลเลย มีโปรเจคเตอร์ตัวนี้ดูหนังดูบอลที่บ้านได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ